มาเลยในส่วนของจังหวัดสงขลาเองนะครับก็มีการผนึกกำลังเจ้าหน้าที่นะครับในการจัดการโพงพางผิดกฎหมายในร่องน้ำเลสาบสงขลาหวังที่จะแก้ปัญหาการเดินเรือระยะยาวนะครับย้ำว่าหากพบการฝ่าฝืนดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดครับ ที่ท่าเรือตำรวจน้ำถนนแหล่งพระรามตำบลบ่อย่างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานายวรณัฐ นู่รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำเจ้าหน้าที่ล่องเรือเลสาบสงขลานะครับในการสำรวจโพงพางเครื่องมือผิดกฎหมายจากนั้นได้มีการรวม5เรือและก็วางแผนแก้ไขปัญหาโดยการบูรณาการรวมกันกับหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นซ่อนชนสำนักงานประมงจังหวัดเจ้าท่าภูมิภาคศูนย์ป้องกันและปราบปรามทะเลสงขลากองกำกับการ7ตำรวจน้ำนะครับสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลาโดยมีการล่องเรือเลสาบสงขลาในครั้งนี้ในระยะยาว 5 กิโลเมตรด้วยกันและก็กว้าง 300 เมตรพบว่ามีโพงพางจำนวน 13 แถว 159 ช่องนะครับซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจาก 2 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นจำนวนมากในส่วนนี้ก็มีโพงพางที่ค่อนข้างอันตรายต่อการเดินเรือจำนวน7แถว 124 ช่องซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการฉุดลาดตระเวนนะครับได้ดำเนินการผ่อนสีเพื่อตักเตือนพี่น้องชาวประมงนะครับเจ้าของโพงพางเนี่ยซึ่งจะดำเนินการแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็หรือโพงพางออกตามขั้นตอนด้วยครับ
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เปิดเผยค่ะว่าการสำรวจโพงพางผิดกฎหมายหนนี้ก็ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนของจังหวัดสงขลาและก็ยอมรับว่าปีนี้นะมีโพงพางผิดกฎหมายมากกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งโพงพางได้ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือนั้นก็จำเป็นต้องรื้อออกโดยเร็วนะคะ
ครับ
จากการหารือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้กำหนดให้สำนักงานเจ้าท่าเร่งจัดทำฐานข้อมูลในร่องน้ำไหมให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นปัจจุบันจากนั้นค่ะก็ให้ประมงจังหวัดเนี่ยเร่งสืบหาเจ้าของโพงพางแบบผิดกฎหมายนี่แหละค่ะให้เร็วที่สุดแล้วก็จะได้กำชับให้ชุดลาดตระเวนเนี่ยทำงานหนักขึ้นเพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำหากตักเตือนแล้วนะบังดุลถ้ายังบ่มีการฝ่าฝืนอยู่ก็จำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะใครรู้ตัวเป็นเจ้าของโพงพางแบบผิดกฎหมายไปรื้อออกเลยนะเพราะว่ามันกัน
อืม มันใช่ครับ ถือว่ามันอันตรายต่อร่องน้ำที่ในการสัญจรไปมาด้วยนะครับน้องสาวหนุ่ยครับ
ใช่ มันละค่ะ
มูล จำนวนเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย วันนี้เราตรวจพบเนี่ย เพิ่มจำนวนฐานเพิ่มฐานข้อมูลเพิ่มไปจาก 13 แถวนะครับจาก 9 แถวเนี่ยตอนนี้เพิ่มไปเป็น 13 แถว จากเดิม 71 ช่อง เพิ่มไปเป็น 159 ช่อง ซึ่งจำนวนนั้นเนี่ย มีเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายเนี่ย ที่กีดขวางแล้วก็เป็นอันตรายของสำหรับการเดินเรือเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องรื้อออกโดยเร็วเนี่ยก็คือ 7 แถว 124 ช่องนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ถ้าเกิดน้องๆที่ไปเห็นก็เจ้าหน้าที่จะพ่นสีนะครับตอนนี้จะมีชุดลาดตระเวน เชื่อว่า จะยอดหลังจากนี้เป็นต้นไปจะไม่มีการเพิ่ม จาก13 แถว 159 ช่องอีกแล้วนะครับตอนนี้คือจบที่เท่านี้นะครับ